สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกแปดครับ ไปเวลาประมาณบ่ายโมงจังหวัดเลย ลมเริ่มมาแล้วครับ พายุสิเข้าแล้ว ฝนสิตกแล้วครับ มื้อนี้บ่ได้กรีดยาง พามาอัปเดตราคายางสำหรับมื้อนี้เนาะ พื้นที่จังหวัดเลย อำเภอด่านซ้ายผมอยู่ประมาณยี่สิบแปดบาทครับ บวกลบตามสภาพยางครับ นี่ก็ยังบ่ได้ขายจักเทื่อครับ สิมาแต่ทางพู้นครับ ลม ลมเริ่มมาครับ ที่ทางพู้นน่ะตกแรงครับ กำลังสิมา ครับ ก็เป็นเดือนแล้วครับยางกองนี่ อันนั้นก็ประมาณ อ่า สี่ห้ามื้อเนาะ สีก็สีขาวขาวก็ใหม่ใหม่อยู่ อันนี้ก็เริ่มเก่านี่ เริ่มเก่าไปเลย บ่ได้กรีดสองมื้อแล้วครับ มื้อวานนี่พัก มื้อคืนนี่บ่ได้กรีดครับ ฝนบ่ตกแต่ว่าหยุดไปก่อน มาตัดหญ้านะครับ หญ้ารกแรง สังเกตเห็นว่าเริ่มคือสวนยางขึ้นมาจักหน่อยเนาะ หม้องนี้ เพราะว่าแต่กี้รกครับ ตัดได้หน่อยเดียวครับ ว่าสิตัดเบิดมื้อหยุดกรีดยางไว้ตัดหญ้า ตัดได้หน่อยเดียว เครื่องตัดหญ้าหัวเทียนบอดซ้ำ บ่รู้ว่าอยู่ในโทรศัพท์สิได้ยินเสียงลมบ่นะ ลมแรงแรงพี่น้องเบิ่งต้นยาง ต้นยางผมหักไปต้นหนึ่งครับ พายุไอ้สองสามมื้อที่ผ่านมา ยามคืนมาจั่งซี้ครับ เป็นตาย้านครับ ง่ายางหักลงใส่หัว ต้นนี้มันขึ้นเองครับพี่น้อง อยู่ข้างทาง ต้นหมากมันเนาะ บ่ได้ปลูกดอก กรีด กรีดก็ออกอยู่ครับนี่ แล้วมันติดถนนเลยเนาะ ถนนอยู่นี่ก็ ต้นยางอยู่นี่ครับ อยู่มีต้นเดียว บ่ได้ปลูกแล้วมันขึ้นเอง บ่ได้ตัดก็จน จนใหญ่จนได้กรีดครับ มาแล้วพี่น้อง ยินเสียงมาแล้ว อ้าอ้ามาแล้วครับ